ป๊าด
กุ้ง
คือใส่อะแท้
กุ้งเต้น กุ้งกุ้งเต้น กุ้งเต้นขึ้นมาใหม่ๆจากจากสา
โอ้
ขึ้นมาใหม่ๆจากสาเลยนี่
สิก้อยกุ้งสิตำกุ้งมันเถอะ
แม่นครับ
เอา เด็ด
กุ้งเต้น
ที่เด็ดเลยป๊าดงาม ที่เด็ดแม่นใสติ่งลิง โอ้ยกุ้งฝอยไหม ใสคักใสคักใสเนี่ย ตำใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย อิหยังพอขั้ว
ตำกุ้งครับ
แม่น
ตำกุ้งสูตรเด็ด ใส่หมกกอก
กุ้งอยู่ในสาเขาเนี่ย
แมน ว่า
ตำกุ้งใส่บักกอก
หมกกอกกินขนาด
อืม โอ้ย มันพริกขึ้นหน่อยแต่กินกับเอาที
หมออืม ใส่ทีหลัง
อืม อันนี้งานละเอียดมาเนี่ย
งาน
โอ้ย
โอ้ยทีหลายได้บ้าง
เออไก่มัน โอ้ยไก่มันหลุดเนี่ยถอด
มันสด สดครับโคตรครับเต้นลงลงเรียง
สดดีๆพี่น้อง ตำกุ้งใส่บักกอกคุยกับข้าวเหนียวบาดเห็นบ่
นอนฮ้อน
เชฟกระทะดี มันเชฟกระทะนี่กระทะก็จะดังแล้ว เอานี่ของแท้ที่กันล่ะ ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงยัวยัวโอ้หอมไปสามคน เอาโคกง่ายคนนี้บ่มีบ่พอ โอ้ย มันล้นโคกแม่ อืม ยัวยัวยัว เบิ่งมาปรุงเบิ่งหน้าตา แม่นบ่
แม่น
โอ้ย หอมซี่ก็อยู่สวนนี่ล่ะ ส่งกลิ่นหอมครับพี่น้อง อ๋อก็ไปคือเสียเพิ่น
โอ้ยยันยันมือขาด
เมื่อเมื่อ เอาเมืองสิแม่ <laughs> ไปคือเสียเพิ่นแม่เมืองสิแม่ ตอนนี้นิ้วขาดได้นี่หั่นไว้บ่ได้นี่นี่แบบนี้ เฮ้ยบ่จักเบิ่งเสียว่าตาห่างเนาะผู้เฒ่าก็ได้ หอมซี่หอมผักบัวก็อยู่ริมรั้วเฮานี่ล่ะอยู่รั้วเฮานี่ล่ะ เอิมอุ้ยเดี๋ยวได้เนี่ยประกอบนี่
สองหน่วย
สองหน่วยก่อนแม่นบ่ กันกันไม่สองมือเอาเคลื่อนบ่ได้ เออพอดีพอดี ใส่บักกอกครับพี่น้อง ตำกุ้งใส่บักกอก เหนียวฮ้อน ชูรสเกลือ โอ้ยสีสันพี่น้อง น่ากินเลยครับ เกลือใช่ไหมเกลือ น้ำปลาแดกขาดบ่ได้ ผักไม่น่าจะนี่ป่ะ อืม นี่สูงเลย ซีเบิ้งซีเบิ้งซีเบิ้ง เอาหน้าตาใส่จานให้พี่น้องเบิ้งกันนะ
มันฉีหวานต้องรสจัดหน่อย
โอ้ยพี่น้อง ตำกุ้ง หอมหอม
คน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 ใส่ดอกเด็กรู้บ้าง
ใส่หยังจืดจางเข้มใส่เข้าไป
เก็บของได้
ไม่ได้น้ำปลานี่เกลือ
อืม
โอ้ยตำกุ้ง เส้นกรอก กดออกมาเบิ่งหน้าตาดูบ่าย ตัวหอมคัก เนียนละเมียดละไม ละเอียด เอา เบิ่งหน้าตาเบิ่งบ่เด้อ อือ
ว่าต้องแถวนี้เนาะ
โอ้ย ออกคั่ว อ้างานละเอียดครับตำกุ้งใส่ประกอบพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนหลาย กุ้งบริสุทธิ์คักๆนี่น้ำน้ำฝนนี่ น้ำสานี่น้ำสะอาด กุ้งตัวใสจริงๆเลย ดึกถิ่มเลยบ่นี่คก ถ้าเราดึกคกถิ่มเลย โอ้ย โอ้ย เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
เรียบร้อยครับ
แต่ว่าจะดึกถิ่มจะดึกถิ่มสอคกนี่ เยี่ยมตำกุ้ง อืม